ทิชา
คือจะมา หยุดเดี๋ยวนี้นะอี
อะไร
ฉันบอกให้แกหยุด
นี่ฉันชื่อทิชา แกเป็นใคร
พูดเรื่องอะไรทิชาฉันไม่รู้เรื่อง
แล้วหนูเป็นใคร
หนูชื่ออูลี่ฟอนซูมูเลนพี่จะทำอะไรอ่ะปล่อยหนูไป
มาหาใคร
หนูมีคนคุยค่ะชื่อว่าไข่ปลา
ใครนะ
เธอ
ขาว่าไง
เนี่ยไอพี่เขา
อ๋อโอเคเธอเธอค่ะเธอเธอค่ะเธอเธอเออ
ฮะ
ค่ะค่ะอ่ะสวัสดี
เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่คิวเปิดบัตรยังเนี่ย
ขึ้นไหมครับขึ้นไหม
เออไม่ขึ้นนะคะน่าจะไปขึ้นจอใครสักคนจอคนนี้ปะคะน้องเธออะค่ะ
อืม ฮะ ฮะ
อยากดูจังอยากดูจัง
อืมเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับเนี่ยไข่ปลา
อยากดูจังอยากดูจัง
ใช่เขา
ปล่อย
อะไร
ปล่อย
อะไร
หนูไม่ใช่ทิชา
เธอ
ค่ะ
พี่เราโอเคไหมเนี่ย
เอ้ยโอเคเลยคือเขาอยากจะบอกเธอว่าเขาแบบ เวลาอยู่ตอน <laughs> คนเยอะๆอะฉันอาจจะไม่ค่อย
อ่า งั้นเดี๋ยวไป
ชอบสักเท่าไหร่
เมื่อกี้อะไรอะไรทิชานะผมได้ยินแว่วหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะกอดข้างในได้ไหม
ได้
แด่ ล้อเล่นให้กอดหรอก
อะไรอ่ะ
ละเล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 ละละละ
ไปคุยกับพี่เขาด้วยไหม
ได้สิเธออุ้มเขาไว้ไหมเอออุ้มเขาไว้ดีกว่าไหมเอาไหม
ได้
เหมือนที่เธอเคยทำ ล้อเล่นเขาเดินได้นะ
เขาไม่ให้อุ้มอ่ะ
หึ
เออสวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรายการไข่ปลาค่ะ สวัสดีค่ะไข่ปลาพี่ชิวว้าวดีสวัสด
โอ้ เออ เป็นปกีติอย่างนี้ใช่ไหมไข่ปลา
ครับ